มือนจะเคยเจอ คนคนนี้มาก่อนหรือเปล่านะทุกคน ทุกคนถ้าทุกคนคุ้นก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าใช่คนเดียวกันกับ คนที่ผมเนี่ยเคย ช่วยเหลือเขานะทุกคน จำปา จำปา จำปาอย่าเข้าไปยุ่งกับเขาจำปา จำปาออกมาก่อน ออกมาออกมาออกมาจำปา
มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
เพื่อป้องกันตัวเองนะ ผมจะทำให้เขามีสติ
เฮ้ย มึงจะเข้ามา
ใจเย็นผู้นำ
มึงถือมีดทำไมไป
ใจเย็นผู้นำนี่ผมพาจำปามาหาผู้นำจำจำปาได้ไหม
ไป กูจำไม่ได้มึงเอามีดมามึงจะทำอะไรไม่ได้ไม่ได้
เรื่องนี้ผม
ไปเลยไปเลย
ไม่สามารถ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเลย
ทำได้นะจำปาเพราะผมเองเนี่ยไม่ได้มีวิชาที่จะล้างอะไรให้คนกลับมาเป็นปกติได้นะจำปา
ไม่ต้องมา อย่ามายุ่ง ไม่ได้เลย ตา
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย ผมจะเข้าป่าไปคนเดียวนะซึ่งผมจะไป ที่ห้างนะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่า วันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคนซึ่ง ผมเนี่ยพยายามไม่ให้เขาเข้ามากับผมแต่เขาก็ดื้อที่จะเข้ามานะก็เลย ให้เขามาด้วยเลยเพราะว่าเขาอ้อนวอนขอร้องผมเนี่ยอยากจะมากับผมด้วยนั่นก็คือน้องจำปานะทุกคนตอนนี้จำปาก็อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับทุกคนนี่เจอไหม ก็ทุกคนครับเดี๋ยว ก็จะพาน้องจำปาเนี่ยไปที่ห้างพร้อมกับผมเลยนะครับก็ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้เข้าป่า ลึกเท่าไหร่นะเพิ่งจะเริ่มเดินทางเข้ามาในเขตป่าเท่านั้นเองนะครับทุกคน ไปทุกคนครับก่อน ฝากพี่ๆทุกคน เข้าไปติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วเดินทางกันไปที่ห้างกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป ครับทุกคนตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเดินทางมาได้ ยังไม่ถึงครึ่งทางที่เข้ามาเมื่อสักครู่ก็เจอแบบร่องรอยการขุดเห็ดหรือเปล่าไม่รู้นะแบบเยอะมากๆเลยนะตอนนี้ทุกคนเพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่เห็ดเก่านะทุกคนเพราะว่ามันจะขึ้นค่อนข้างเยอะมากตรงนี้ นะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะทุกคนที่มีการขุดไว้แบบนี้ข้างหน้านี้ก็ยังมีอีกนะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครมาขุดรอไว้นะ นี่ ค่อนข้างเยอะนะทุกคน การขุดเนี่ย ตอนนี้ก็เสียงน้ำค่อนข้างที่จะ ดังมากๆเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวขอรีบ เดินทางก่อนดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าบรรยากาศจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ก็อีกร่องรอยการขุดเห็ดนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบเดิน ให้ผ่านจุดตรงนี้ไปก่อนแล้วก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนไป ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ผมกับจำปาด้วยนะครับทุกคนให้เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน นะจำปาเดี๋ยวรีบเดินทางกันก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวมันจะมีฝนตกลงมาเดี๋ยวจะไม่ทันการนะ ไป ครับทุกคนตอนนี้ก็ เดินทางมาได้พักใหญ่ละก็ขอเปิดคลิปต่อนะ ซึ่งตอนนี้ ผมกำลังจะเดินเข้าไปใน เขตป่าที่ผมเนี่ย จะไปที่ห้างนะทุกคน ก็จำปาก็เดินอยู่ข้างหลังนะ ก็ บอกให้จำปารับรู้นะเรื่องที่ ผมเนี่ย ไปดูดวงมากับตา ที่ฝั่ง มิสเตอร์แฟรงค์อยู่นะพี่มิสเตอร์แฟรงค์อยู่ทุกคน ก็ท่านเนี่ยเตือนอะไรหลายๆอย่างเลยนะ ให้ระวังให้ดีคอยดูแลจำปาให้ดีนะทุกคน <laughs> ผมเองก็พยายามทำ แบบที่ตาผู้นั้นบอกนะครับทุกคนเพื่อความปลอดภัย ส่วนลุงมั่นเองตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอาการเนี่ย ก็ หนักอยู่นะทุกคนไม่ได้มีการถูกทำร้ายหรือว่าอย่างใด เป็นเพียงแค่ไข้นะที่อาการหนักตอนนี้ก็ ผมเนี่ยให้อยู่ที่บ้านผม ไปก่อนนะครับทุกคนเพื่อความ ปลอดภัยจะได้ไข้เนี่ยไม่หนักจนเกินไปนะครับทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่า ผมเนี่ย ไปมากับ หา กองกอยนะเจอเป็นๆเลยทุกคนกับพี่แฝดใหญ่นะ ผมเนี่ยถูกมัน เล่นงาน จนโลหิตผมเนี่ยไหลออกมาเลยนะทุกคน จำปาเหนื่อยไหมจำปา
เหนื่อย
อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะก็จะถึงละ ก็ บอกแล้วให้อยู่บ้านดูแล ลุงมั่น ก็ดื้ออยากจะมากับผมเป็นห่วงผมนะ ก็ ใน จริงๆผมก็บอกให้จำปาเนี่ยอยู่บ้านดูแลลุงมั่นนะลุงมั่นก็บอกว่าถ้าจำปาอยากมาด้วยก็ให้จำปามาเถอะ ลุงมั่นอยู่คนเดียวได้นะ จำปาระวังดีๆนะถ้าเจออะไรหรือ มีอะไรผิดปกตินะก็บอกผมได้นะ
อืม
จำปาจะนั่งพักก่อนไหม
อะไรนะโซฟี
จะนั่งพักก่อนไหม
โซฟีเหนื่อยแล้วเหรอ
ผมไม่เหนื่อย ผมกลัวว่าจำปาเนี่ยจะเหนื่อยก็เลยอยากจะให้จำปาเนี่ยนั่งพักก่อนก็ได้นะ
โอเค
กลัวว่าถ้าเดินไปไกลเกินเนี่ยจำปาจะเหนื่อยนะ พักก่อนนะจำปา
โอเค
นั่งพักตรงนี้ก็ได้ ตรงหินเนี่ย ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะทุกคน เหมือนจะมีฝนตกไปด้วยนะ ดูจากน้ำค้างตรงใบไผ่นั่นนะทุกคน ทุกคน ตอนนี้ก็ให้จำปานั่งพักไปก่อนนะทุกคน ก็คือให้จำปาใส่รองเท้ามาด้วยนะ รองเท้าผมเองนะ ซึ่งจะให้จำปาใส่ถ้าเดินในป่าเนี่ย มันจะถูกพวกหนามพวกไม้ไผ่ที่มันเป็นแบบเนี้ย อาจจะตามขาก็ได้นะ ก็เพื่อความปลอดภัยให้ใส่มาดีกว่า จริงๆจำปาเองก็ไม่อยากจะใส่ แต่ผมบังคับให้ใส่นะทุกคนเพื่อความปลอดภัย โอเคทุกคนเดี๋ยวให้จำปานั่งพักกันก่อนนะ ส่วนผมเองก็จะไปทำธุระสักครู่หนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มจะปวดท้องมากๆเลยทุกคน จำปารออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปทำธุระแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตะโกนเรียกผมได้นะ โอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนนะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะ ซึ่งผมก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็จำปาจะขอเดินทางต่อนะ จำปาอยากจะไปนั่งพักที่ห้างจะแย่อยู่แล้วนะครับทุกคน ไป จำปาไป เราก็เดินทางต่อกันดีกว่านะ อีกไม่ไกลเกินรอละ จำปาก็จะได้นั่งที่ห้างแล้วนะ ทุกคนเสียงน้ำเนี่ยดังมากๆเลยนะ ต้องบอกเลยว่าน้ำน่าจะขึ้นสูงมากๆทุกคน จำปาได้ยินเสียงน้ำไหม
ได้ยินน้ำแรงมากเลยโซฟี
ใช่ มันแบบเสียงน้ำมันดังอ่ะทุกคน น้ำน่าจะขึ้นสูงเลยแหละทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปกติน้ำจะไม่ดังขนาดนี้นะ ทุกคน น้ำเนี่ยเสียงดังมากเลยนะ ไปจำปาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่า
โอเค
ประมาณอีกสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย ก็คงจะถึงแล้วนะ ก็จะถ่ายแบบ ยาวๆแบบนี้ให้กับทุกคนได้ดูกันเลยนะ ช่วงระหว่างเดินทางเนี่ย เจออะไรบ้างจะได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ไปจำปา อีกไม่ไกลแล้วนะ ห้างนี้ก็จำปายังไม่เคยไปนะทุกคน ซึ่งเป็นห้างที่ ทำกันมาเนี่ย ค่อนข้างนานนะ จำปา มาเร็วๆจำปา ถ้าเจออะไรไม่ดีหรือ ถ้ามันไม่ รู้สึกว่าไม่ดีก็บอกผมได้นะจำปา
เป็นชายกิจ
แดดก็เริ่มจะออกแล้วนะทุกคน เฮ้ย รูอะไรวะทุกคนเนี่ย เหมือนมีการขุดอะไรไว้เลยนะ ไม่สนใจดีกว่า มีหน้าที่อย่างเดียวตอนนี้ คือ ไปหนึ่งจุดที่ผมจะไป นั่นก็คือห้างนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน ผมเจออะไรก็ไม่รู้นะ อยู่บริเวณข้างหน้านั่นนะทุกคนเจอไหม เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะ ผมเนี่ยเดินมาตามที่ผมเจอนะ ผมไม่รู้ว่าผมมาเจอใครไม่รู้นะนะทุกคน คุ้นๆไหม ผมเองก็เหมือนจะเคยเจอ คนคนนี้มาก่อนหรือเปล่านะทุกคน ทุกคน ถ้าทุกคนคุ้นก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าใช่คนเดียวกันกับ คนที่ผมเนี่ยเคย ช่วยเหลือเขานะทุกคน จะปาใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งใจร้อนไม่รู้ว่าใคร อย่าเพิ่งเข้าไปเด็ดขาด อาจจะเป็นพวกสมิงแปลงกายมาหรือเปล่า
โอเค ฉันรู้สึกคุ้นๆ
คุ้นๆจำปาจำปาเคยเจอเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าใช่พ่อของฉันหรือไม่
ผู้นำคนเก่าเหรอน้องจำปา
ใช่ ฉันไม่เขานาน ฉันว่ามันเป็นพ่อของฉันแล้วแหละ
จำปาใจเย็นตั้งสติก่อนอาจจะเป็นภาพลวงตาทำให้เราเห็นแบบนี้ก็ได้นะ
ไอ้พี่เข้าไปหาเขากันไหม
ใจเย็นจำปาค่อยๆเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปแบบจู่โจมเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเราเฮ้ยจำปาอย่าอย่าเพิ่งเข้าไป
ชายกิจ
จำปาจำปา
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ย
จำปาอย่าเข้าไปยุ่งกับเขาจำปา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จำปาออกมาก่อนออกมาออกมาออกมาจำปา
มึงเป็นใครมึงเป็นใคร
ชายกิจ
มึงเป็นใคร
จำปา
ฉันไปแล้ว
ผู้นำผู้นำจำผู้ผมได้ไหม
ไม่ได้จำไม่ได้
พ่อ พ่อจำฉันได้ไหม
จำไม่ได้ จำไม่ได้
จำปาผมว่าเขาเนี่ยจะจำเราไม่ได้เหมือนเขาไม่มีสติแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย
ผู้นำใจเย็น
พ่อ ฉันเอง
จำจำปาได้ไหม
ไม่ได้จำไม่ได้มึงเฮ้ยเฮ้ยมึงไป
ใจเย็นใจเย็นท่านผู้นำคุยกันดีๆก่อนครับ
โอ้กูไม่พูดกูจะ
จำปาจำปา
กูจะนอนกูจะนอน
ชายกิจทำไมพ่อของฉันเป็นแบบนี้
กูจะนอน จะนอน
ผมไม่รู้เหมือนกันจำปา
เออไปไปอืม
เดี๋ยวจำปาฝากถือกล้องให้ผมเดี๋ยวผมจะเข้าไป
อยู่กู ไป
หาเขาก่อนนะว่าเขาเนี่ย
ไป อีเออเอาไปมึงอยู่กู
ผมก็ต้อง
ไป
เอาอาวุธเข้าไปด้วยนะทุกคนเพื่อป้องกันตัวเองนะผมจะทำให้เขามีสติ
เฮ้ยมึงจะเข้ามา
ใจเย็นผู้นำ
มึงถือมีดทำไมไป
ใจเย็นผู้นำนี่ผมพาจำปามาหาผู้นำจำจำปาได้ไหม
ไป เอามีด กูจำไม่ได้มึงเอามีดมามึงจะทำอะไรกู
เปล่าเปล่าผมไม่มีเจตนาทำอะไรแบบนั้น
เชี่ยอืมอืม
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นนะไอ้ผู้นำผู้นำจำนะจำปีได้ไหม
จำไม่ได้แต่มึงต้องมาอยู่กูใครพวกมึงต้องมาอยู่กูถามหน่อยฮะ
ทุกคนเขาจำอะไรไม่ได้เลยนะรวมถึงตัวจำปาด้วยจำปาเราต้องออกห่างให้เขา
ต้องการอะไร ฮะ มึงต้องการอะไรมึงมาอยู่กูฮะ
ออกจาก เราก็ไม่สามารถผ่านทางนี้ไปได้นะเพราะว่าเขาขวางทาง
ฮะ ถามหน่อย มึงต้องการอะไร
ที่จะไปห้างนะทุกคน
มึงต้องการอะไร
พ่อ
ใครพ่อมึง
จำฉันได้ไหม
เอ้ยไอ้
จำฉันได้ไหม
มึงใครมาอยู่กู
ผู้นำจำปาไงจำจำปาไม่ได้เหรอครับ
ใช่จำปาเอง
แล้วทำไม
ไม่ใช่ลูกกูชื่อจานเดือนมึงใคร
มาอยู่ยัง อะไรของเขาวะ
มึงใคร
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นะ
กูเป็นคนดีดี มึงอะไรมึง ฮะ ไปไปเลยเฮ้ย
ชิคกี้
มองอะไร
ว่าไงจำปา
ฉันอยากจะกอดกับพ่อของฉัน
จำปาผมเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าจำปาเข้าไปจะ เกิดอันตรายกับจำปาหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเนี่ยดูแบบ
เฮ้ย
ไม่ไว้ใจจำปารวมถึงตัวผมผม
มึง
รวมถึงตัวผมด้วยนะ
มึงเอาไปเลย มึงไม่ใช่มึงไม่รู้จักพวกมึง
ชายกิจ ชายกิจสามารถช่วยพ่อของฉันให้หายเป็นปกติได้ไหม
เรื่องนี้ผม
ไม่ได้ไม่ได้ ไปเลยไปเลย
ไม่สามารถ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเลย
ทำได้นะจำปา เพราะผมเองเนี่ยไม่ได้มีวิชาที่จะล้างอะไรให้คนกลับมาเป็นปกติได้นะจำปา
เลยไม่ต้องมา ไปไป อย่ามายุ่ง ไม่ได้เลย ตา
ผู้นำใจเย็นๆตั้งสติ ก่อนครับ
โอ้ไม่ ไม่รู้ ไป
งั้น ผู้นำ
ไม่เอา
หลบทางพวกผมหน่อยพวกผมจะไปทางนี้
ไปเลยไปดิไปเลยไปไปเลยไปดิไป
จำปา ตามหลังผมมานะ
ไป
ส่วนผมก็
ไปเลยไปเลย
พยายาม หลบทางผมหน่อย
ไปไป ไปเลยไปเลย
พ่อ
ใจเย็นๆใจเย็น
ไปเลย
ผู้นำใจเย็น
เฮ้ยไม่เป็นไรไปเลยไปเลย จะไปไม่กัน
จำปา เดี๋ยว เขาก็ไปของเขาแล้วนะ เราเองก็ จะไปห้าง นะ จำปาไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยว หาวิธีช่วยเหลือเองจำปา
ฉันรู้สึกเสียใจที่พ่อของฉันเป็นแบบนี้
นั่งงั้นโอเคเขาก็ไปของเขาแล้วนะเดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อนจำปาคุยกันแบบ ให้รู้เรื่องไปก่อนว่าจะเอายังไงต่อนะ ผมเองก็จะพยายามช่วยนะจำปาไม่ต้องเสียใจ รองเท้าอะไรก็ถอดออกหมดแล้วนะจำปาใส่ไม่ถนัด กล่าวว่าจะวิ่งมาหาพ่อแต่ถูก พ่อเนี่ยปฏิเสธออกไป
ชายกิจมีวิธีช่วยพ่อของฉันไหม
จำปาจำปาใจเย็นก่อนนะตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนช่วย เพราะว่าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะหาทาง ช่วยเหลือให้ได้ไปปรึกษากับพี่แฝดเผื่อพี่แฝดจะพอมีวิธีนะ ปรึกษากับคนที่พอจะมีวิชาอาคมเนี่ย ล้างให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะจำปา รออดทนอีกหน่อยหนึ่ง ผมก็จะช่วยนะ ถ้าเขา ที่ผมว่าที่เขาหลุดออกมาได้เนี่ยก็เพราะว่า คงจะพ้นโทษจากเมืองลับแลแล้วนะ แล้วมีการปล่อยตัวออกมานะครับ แต่ออกมาในสภาพที่ มันไม่ใช่คนเดิมคนปกตินะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มจะ ดีขึ้นมาจากเดิมที่ช่วงเข้ามาแรกๆนะ ไปจำปาเดี๋ยวเรา เดินทาง ไปที่ห้างกันต่อเลย ไม่อยากจะอยู่ที่นี่นานละ เพราะว่า ไม่อยากให้จำปา นั่งคิดอะไรมากมายอยู่ตรงนี้นะ เกี่ยวกับพ่อของจำปา ปล่อยวางนะจำปา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ ไม่ต้องคิดมากจำปา ไป ทุกคนครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับ จำปาเนี่ยไม่ต้องคิดเรื่องอะไรพวกนี้นะ เสียงน้ำเนี่ยยิ่ง ดังขึ้นเรื่อยๆจากเดิมมากๆเลยทุกคน ไป ก็ทุกคนครับไว้พบกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ผมขอตัวลาและปิดคลิป พาจำปาไปให้ถึงห้างก่อนนะ นะครับ ทุกคนไป สวัสดีครับทุกคน